สวัสดีจ้า
อุ้ยตกใจไม่นานอีกแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ นิวนอนดู
เย้
แต่แต่แต่ทุกคนเป็นตัวอย่างเหรอ
ว้าว ว้า เย้ เป็นอะไรวะเนี่ย
อยู่กับนิวจ้าทุกคนจ้า
พลอยค่ะ
ผู้ไม่มีค่อยมีสติเท่าไหร่นะ
หมายถึงเราเหรอ ไม่ใช่สิ
อ๋อโอเคมีก็ได้
นี่น้องไงน้อง
กับ YouTube ช่องนี้นะฮะ Oxygen Official ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกระดิ่งเอาไว้นะฮะ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่จะได้เห็นกันในทันทีนะฮะ เพราะว่านิวนอนดูยังอยู่กับการ reaction ซีรีส์วายที่มาเหมือนพายุฝน
ทำไมวันนี้เสียงแบบ
ที่มาอย่างต่อเนื่อง
เป็นเอสมา
ฝากอีก สาม แพลตฟอร์มด้วยนะฮะ Facebook TikTok Twitter นะฮะ
ตรงนี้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 
ตามให้หมดเลยนะฮะ
ใช่
จบ
แล้วก็มีแฮชแท็กนิวนอนดูด้วย
ขอบคุณนะฮะ อ๋อแฮชแท็กนิวนอนดูด้วยนะฮะ ลืมทุกครั้งเลยนะครับ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะฮะ
ใช่แล้ว
ช่วยกันปั่นแท็กนะ แชร์คลิปนี้ออกไปกว้างๆไกลๆนะฮะ
ใช่มีอะไรแบบว่าจิ้นจิ้นฟินฟินขำขำฮ่าฮ่าก็ลงแท็กเราได้เลย
อ่าน้องพลอยพูดว่าจิ้นมันก็ดีเลย เพราะว่าวันนี้เห็นมีกระแสเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาถึงหูว่า
ว่ายังไงนะว่ายังไงนะ
เอ๊ะมันมีซีรีส์หนึ่งที่มันจะจิ้นจิ้นฟินนะ
ก็จะมานี่นาเรื่องนี้มาพร้อมกับคู่ขวัญที่หลายๆคนน่าจะตามคู่นี้มา
ใสๆนะเออ มันก็น่าดูอยู่ ยังไง คู่อะไรคะ
ก็คือคิมมอนคอปเตอร์
โอ้โห
หวานกรูปคู่นี้หวานกร
เป็นูคู่ที่ลงเรือมาอย่างยาวนานแล้วก็เข้มข้น
ป ประมาณแสนล้านปีแล้วนานไปปะ
เป็นหินเหรอ
ฟอสซิล เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนานเป็นรุ่นบุกเบิกซีรีส์วายไทยไปเลยทีเดียวนะคะ
ซีรีส์ยังไม่มาแต่วันนี้มี Official Trailer มานะฮะ กับ That's My Candy นาย Candy ของฉัน เนาะ
เอา
เราก็จะมาดู Trailer
ซีว่ามันเป็นยังไงไม่พูดพร่ำทำเพลงใดๆ
เออ ดูก่อนเลยแล้วกันนะฮะ กับ Trailer นาย Candy ของฉัน
สั้นๆเองป่ะสองนาทีกว่า
That's My Candy
ผมชื่อจิ้งครับ คนนั้นก็คือพี่กาย
ๆว้า
แฟนของผมที่คบกันมาสาม
ว
อ๋อคบกันมาแล้วด้วย
ปี
ขอมือหน่อย หี
โอ้ รักกัน คิมมอนใช่ไหม
อ้าว ใช่คิมมอนคอปเตอร์คนนึงติดไลฟ์ ติดไลฟ์หมายถึงคนอื่นไลฟ์ใช่ไหม
ผมชอบดูตอนพี่ Working Life มากเลยครับ
เป็น เอฟ ซี เขาเหรอ
อ่ากดกดส่งของขวัญหรือเปล่า มันถึงมาประเด็นกัน อ๋อฝั่งนี้เป็นพยาบงพยาบาลคุณหมอคุณหมออย่างนี้
แต่
เฮ้ยกายกายมึงมึงฝากอยู่เวรแทนกูหน่อยดิเออนะเพื่อนนะเฮ้ยรักมึง
อ้าว รักมึง รักมึง
อุ้ยในโรงพยาบาลอีกแล้วเรื่องเนี้ย
ผมว่าเขาคงไม่มาแล้วล่ะครับ
อ้าว
นัดใครนะ
เหมือนนัดกันว่าจะเจอกันไงแต่เขาต้องไป
อ๋อ
แล้วไหนมึงบอกว่าเขาเข้าใจงานที่พวกเราทำกันไง
เข้าเวรแทนหรือเปล่า
โอ้
วะ รอบนี้ทำไมเริ่มง่ายจังอะ
คุณหมอ
ง้อสี่รออะไร
ใช่ผมช่วยอะไรครับ ช่วยง้อจิ้งให้หน่อยได้ไหมครับ จิ้ง จริง
จริง
อย่าไปนะน้องจิ้ง
ชุดไทยด้วยอ่ะ
กูเลิกกับพี่เขาแล้ว
อาร์ตป่ะ
แล้วมึงไปนอนไหนมา
หัวเทาๆตรงนั้นอ่ะ
มึงอ่ะจะมาอยู่ห้องกูนานแค่ไหนก็ได้เหมือนสมัยก่อนไง
เราจะปกป้องจิ้งเอง ขอบคุณนะคณะ
คณะ
เอ้า
มึงนี่ก็เลิก
ตัวละครคุณหน้าคุณตาทั้งหมด
กำลังง้อแฟนอยู่
ไม่ตลก
น่ารักจัง
จิ้งไม่คุยกับกูซ่าค
พี่เป็นพยาบาลที่ดีมากเลย
เขาตัดฉึบฉับฉึบฉับกัน
เป็นแฟนที่เครียดมาก
เป็นแฟน
มีพยาบาลและและคนหนึ่งทำอาชีพอะไรอะ
ใคร
ที่ชอบไลฟ์
นี่คือแคนดี้
ไม่ไม่ได้บอก
ที่เองสามารถขอพรได้สามข้อ
อ๋อ
บ้าปะเนี่ย
มีเรื่องเหนือธรรมชาติ
ขอก่อนเลยนะอันหนึ่ง
แฟนตาซีหมอกุ๊ก
เขาขออะไรอ่ะ
พอเจ้าพอเจ้า
เขาขี่ม้าเหมือนเราเลย
เลิศว่ะ
เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าครับ
อุ้ย
คิดออก
หลายอารมณ์มากแม่
คิดออกยังคิดออกยัง
เป็น comedy
ผีด้วยอ่ะ
เป็นซีรีส์ comedy in love
ผีด้วยอ่ะ
อุ้ยน้องหลง
มึงมึงแต่งตัวเยอะมาก
เออ แสดงเขาถ่ายไปแล้วเยอะเหมือนกันเนอะ
จะดีเหรอ
ดีสิ
จะดีเหรอ
คู่นี้มันไม่เคยแผ่วเลยเว้ย
จะดีเหรอ
หายโกรธหรือยังล่ะ
อ้
บอกจริงๆนะ
จริง
จริงเหรอจริง
จริงจริง
ขับรถชนซะแล้ว
ขับรถชนรถชน เฮ้ยโดนรถชน
ว่า on ยี่สิบสี่เมษายนเหรอ
ยี่สิบสี่เมษาประมาณอีกสองอาทิตย์เอง
เออ
นิว
ก็คือหลังจากที่เรื่องนี้จบก็ต่อเลย
อ่าต่อเลย
on air ที่ไหนนะถ้าจะ
on air ที่ช่อง เก้า MCOT เอช ดี นะคะ หมายเลข สามสิบ ทุกวันอาทิตย์ค่ะ เวลา ห้าทุ่ม หลังจากนั้นก็สามารถที่จะดูย้อนหลังได้ทาง WeTV
WeTV เนาะเจ้าเก่าเวลาเดิม
เจ้าเก่า
นะฮะก็ฝากผลงานน้องๆที่ <laughs> เดินทางกันมานะเพราะว่าเราก็อยู่ในบ้านแฟนคลับกกเลียง <laughs> น้องคุณหมอ
คุณหมอก็เรีย
เออก็มีบทมีบาทด้วยได้เล่นด้วย
โอ้น่ารักวันนี้จะเป็นคุณหมออีกแล้วได้ไหม
แล้วก็มีตัวละครที่มากมายเจ็ดแปดคน
อุ้ยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครที่คุณหน้าคุณตาอยู่แล้วนะ
ตัวนักแสดง
เออใช่นักแสดงคุณหน้าคุณตาอยู่แล้ว ถ้าใครดูซีรงซีรีส์มา
เขาใส่ชุดเขียวนี่คือพยาบาลป่ะ
เป็นพยาบาล เป็นบุรุษพยาบาล
บุรุษพยาบาลว้าวน่าดูเหมือนกันนะใสๆแล้วคิดว่าคงจะใสๆกรุบๆกันไป
แต่เราเห็นความ comedy นะ ความเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดง้องอนแล้วมีความมีผีเหนือธรรมชาติแล้วหนึ่งแคน
เออ เออ มีพร
ดี้นี้ขอ
เออมันยังไง
ได้
กินกินแล้วจะมีการย้อนเวลากลับไปใดๆ
โอ้
เป็นไงฮะ คิดว่าจะสนุกไหมฮะ คอมเมนต์คุยกันนะฮะ กับเรื่องนี้นะฮะ That's My Candy นายแคนดี้ของฉัน เนาะ
เออ
แต่ดูแล้วก็อยากทำเหมือนกันนะ react ตรงเนี้ย
มันดูแบบว่า feel good อ่ะมันดูไม่น่าจะอาจจะมีความเครียดแหละตรงที่ว่ามันต้องง้อแฟนแต่แบบ
อ่า feel good ร้องไห้ อ่า
มันจะเป็นการง้อที่น่ารัก
น่ารัก
มีมีความ
ไม่ได้จริงจังอะไร
วีดกรุบกรับงี้แล้วก็เห็นความคู่ลงคู่รองคู่อื่นๆใดๆ
อ่า เออ เหนือสิ่งอื่นใดโลโก้ซีรีส์ก็มีความเข้ากับสีผมน้องพลอยด้วยนะฮะ ก็อยู่ให้กำลังใจกับพวกเราไปเรื่อยๆนะฮะ
โอ้ย
คิดว่าต้องลงคิวไหมไม่รู้ดูก่อน
อ่ะอยากให้ทำเรื่องเต็มไหม
<laughs>
ถ้าอยากให้ทำเรื่องเต็มก็คอมเมนต์เข้ามาละกันว่าใครรอเป็นแฟนคลับใครเหนือสิ่งอื่นใดใดๆคุณอาร์ตน่ารักมากเลย
เออ เออ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามนะฮะ YouTube ช่องนี้ Oxygen Official นะฮะ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เป็นพระคุณจริงๆเลย นะฮะ ฝาก Facebook TikTok Twitter ด้วยตามให้หมดเลยนะฮะ ขอบคุณนะ
วันนี้เรามาสั้นๆน่ะสั้นๆเอง
แล้วเจอกันใหม่กับซีรีส์เรื่องต่อๆไปนะฮะ
ใช่ใช่ใช
ตาม่กันไว้นะฮะ กับ New None Doo นะฮะ ที่จะร่วมกัน React Series เพิ่มน้ำตาเพิ่มเสียงหัวเราะ ในการดูซีรีส์ให้มันมากขึ้นไปอีกนะฮะ ขอบคุณที่รักพวกเราสองคนและหลายๆคน <laughs> ในการดูซีรีส์เป็นเพื่อนกัน สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
บายฮะ บาย